สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ วันนี้ก็มาแอบมานะครับ ไม่ไม่ได้บอกก่อนว่าจะมานะครับ ผมอยากมาดูความเป็นจริงที่พี่วินัยแกทำอยู่กับภรรยานะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เดินหน้านะครับ เรื่องเกษตรอินทรีย์มานานแล้วนะครับ แต่ขาดเรื่องการสนับสนุนนะครับ แล้วก็เรื่องมาตรฐานความรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ที่จะทำนะครับ ผมก็พยายามทำในสิ่งที่ผมทำได้นะครับ ก็ ก็ต้องทำกันนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ทำนะครับ ก็ไม่มีใครเห็นนะครับ ความคิดในใจนะครับ สิ่งที่เขียนไว้ในกระดาษ มันอาจจะไปคัดค้านนะครับ ไปทำให้ความเชื่อเนี่ยมันด้อยลงนะครับ ผมขอนำเสนอแบบนี้ดีกว่าต้องมีการส่งเติมนะครับ วินัยศรีมากครับเกษตรจังหวัดอะไรก็มาดูแลหมดครับ แต่ว่าความเป็นอยู่ของแกจริงๆก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ นี่คือโคกหนองนาโมเดลอีกแบบนึงนะครับ แต่ยังเป็นลักษณะที่ต้องส่งเสริมช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ ยังยังไม่มั่นคงนะครับ ยังไม่มั่นคงนี่ครับมีโยมีฟางอะไรนะครับนี่ผมก็มาถึงแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่พี่วินัยทำไว้นะครับ สวัสดีครับพี่วินัย
ครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้คือตัวตนของเขานะครับ ซึ่งทำมาแล้วเหนื่อยมาแล้วนะครับ ทุกข์ลำบากมาแล้วนะครับก็ขาด
อืมมันก็เป็นป้ายที่เขาให้มาเรา
ครับ ขาดในหลายๆอย่างนะครับ ที่เรียกว่าพลังมวลชนนะครับ ผมจึงคิดที่จะสร้างสหกรณ์นะครับ ถ้าผมสร้างคนเดียวก็สร้างได้ครับ แต่มันไม่ใช่คำว่าสหกรณ์แบบมีรูปแบบนะฮะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ทุกคนต้องเป็นเจ้าของนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่านะครับ
ยาก
เป็นย่านะครับ อันนี้ก็แกก็จะเห็นผมมาตั้งแต่เด็ก แต่แกตอนนี้แกคงงงว่ามันลูกใครนะครับ ลูกตะลื้อยายแจ้ว
ดูนะ
ลูกตะลื้อ
ลูกเขา
ลูกพอลื้อ
ลือไข่ผมลือไข่หมูแต่ก่อนนะยา
ลื้อใครมู่นะ ลื้อลื้อลื้อแจวนะ
เออตะกี้เจ้าไปซื้อหมูอยู่แล้วเหรอ
อืม
เออ
จำได้ยัง
จำได้ว่าเราบ่เคยเห็นนะ
โอ้มันโดน
มันโดนเนาะ
โดนแล้วเราก็
เออ เอาเบิ่งด้วยนะ มันคือกันนะ
ไป ไปซื้อหมูซื้ออย่างบ้านเราแต่ก่อน
แม่นบ่
เรามาอยู่นี่ตั้งหลายปีนะ
คือบ่ ทอดไว้แล้วครับบ่
<laughs>
ปั่นนะไปสแตมเลยครับบ่ทอดทำหนาวไว้แล้วเนาะ
มันก็ตั้งแปดสิบเจ็ดปีแล้วอีพอ
อุ้ยถ้าห้าสิบเจ็ดอายุสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด โอ้สิบเจ็ดก็เป็นเศร้าแล้ววะนะ
แปดสิบเจ็ดเงา
อ๋อสิบเจ็ดอายุสิบเจ็ดอายุแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็จำหน้าผมได้หน้าเหมือนคุณพ่อ จำได้แล้วครับ
ก็มาอยู่นี่สามปีดิมาเฝ้าบ้านให้เขานะ
ครับ มาเฝ้าบ้านให้เขามาเฝ้าบ้านหรือเขาสวน
อืม
เขาให้เงินเดือนบ่ละ
บอก
ได้แต่ปูน โอ้ยตายเขาตัว เขาตัวให้มาอยู่สบาย บนโลกหูยังไงครับวะ ก็เนี่ยครับชีวิตพอเพียงนะครับ นี่คือภาพ นะครับที่เป็นภาพกิจกรรมรวมเลยนะครับ ก็สองคนผัวเมียนะครับลูกหลานก็โตแล้วนะครับก็ยังเหลือคนเล็กอีกคนหนึ่งที่ส่งเสียเรียนอยู่นะครับ ก็ คนทำนาทำสวนฮะส่งคนเรียนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ทำไว้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เป็นรูปเป็นร่างนะครับใช้ตรวจงานดูงานได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับ วิถี นะครับเศรษฐกิจพอเพียงอะไรทุกอย่างทำไว้ค่อนข้างจะแน่นหนานะครับมีฐานทำงานทุกอย่างหมดนะครับ แต่ว่าเรื่องของการตลาดและความเชื่อมั่นในการในการ รับบริโภค หรือใดๆก็ตามที่เป็นลักษณะของ การค้านะครับที่เป็นความมั่นคงยังยังไม่ได้รับการส่งเสริมเท่าที่ควรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ การทำฐานเรียนรู้แค่นั้นนะครับ แค่นั้นนะครับเพราะว่าทุกอย่างแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องใช้ระบบการค้านะครับเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้อยู่ได้นะครับ ไม่ใช่เพื่อให้ทำได้นะครับทุกคนทำเกษตรอินทรีย์เป็นหมด ทุกคนเข้าใจในศาสตร์พระราชานะครับในเรื่องของศาสตร์พระราชาทุกคนก็จะเข้าใจนะครับเพราะได้เรียนรู้จาก ทีวีนะครับได้เรียนรู้กับสื่อต่างๆนะครับทั้งทางรัฐนะครับทั้งทางเอกชนได้ทำนะครับหรือบุคคลที่เป็นเกษตรกรเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับผมเรียกเกษตรกรเทคโนโลยีนะครับเพราะหลายๆอย่างที่ น้องๆนะครับที่มีการศึกษานะครับ ด้านการเกษตรแล้วก็ศรัทธานะครับในศาสตร์ของพระราชานะครับ ก็ได้ทำเป็น YouTube บ้างทำอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับอันนี้ผมพูดได้ว่าทุกคนคือลูกพ่อหลวงทุกคนคือคนของพระราชานะครับ สิ่งที่ทำอยู่นะครับสวยงามดีนะครับแต่ยังขาดในเรื่องของฐานของความมั่นคงนะครับยังยังยังมีการผุมีการพังอะไรอยู่นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเมื่อก่อนน่าจะสวยนะครับ ก็ผุพังนะครับ ขาดการส่งเสริมนะครับในเรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็ ก็ดีนะครับที่ที่ที่ผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ อย่างกลุ่มของอำเภอวังโป่งนะครับก็ได้รับความ เมตตานะครับจากท่านเจษฎาท่านนาลีนะครับว่า สิ่งที่พ่อหลวงทำไว้นั้นดีแล้วนะครับพวกเราจะช่วยส่งเสริมกันได้ยังไงนะครับก็พยายามจะให้ผมลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าจับต้องได้ทั้งคนทำ ทั้ง คนใช้ทั้งคนกินนะครับ ก็คือการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับ จะต้องอยู่ได้นะครับคนทำก็จะต้องอยู่ได้นะครับรวมกันได้นะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ นะครับก็คือมีการซื้อการขายการส่งเสริมการตลาดนะครับแล้วคุณค่าของเกษตรอินทรีย์เนี่ยทุกคนต้องรับรู้เหมือนกันนะครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์คือสุขภาพที่ดีในอนาคตนะครับ เราต้องแก่ขึ้นโตขึ้นนะครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นเด็กนะครับเมื่อได้รับอาหารที่ทำมาจากเกษตรอินทรีย์นะครับก็ไม่ต้องไป ไปสะสมเคมีนะครับ จาก ยาปราบศัตรูพืชนะครับหรือยาฆ่าหญ้าปราบวัชพืชนะครับ ก็เขาก็จะไม่เจ็บป่วยนะครับ เล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับคำว่า ทรัพยากรมนุษย์ของชาตินะครับ คำว่าทรัพยากรมนุษย์ของชาติเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความรู้นะครับ ที่ทุกคนมองเห็นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ความสุขสำคัญที่สุดนะครับศีลธรรมคุณธรรมสำคัญที่สุดนะครับประกอบกันอยู่ในคนหนึ่งคน แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีนะครับเสียเลยนะครับเสียเลยนะครับ ฉะนั้น เด็กต่อไปจะต้องไม่ไม่กินอาหารที่มีเคมี เกษตรกรต้องเลิกใช้เคมีภัณฑ์นะครับ ถ้าเราไม่เลิกวันนี้นะครับทรัพยากรมนุษย์เราไม่ได้มีค่าอะไรพอที่จะไปสู้กับต่างชาติพอที่จะไปทำให้ชาติบ้านเมืองอยู่ได้เพราะว่าทุกคนจะป่วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นฐาน นะครับที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของไผ่เรื่องดินอะไรประมาณนะฮะการทำปุ๋ยอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในเชิงของเอ่อเศรษฐศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจดำเนินต่อไม่ได้นะครับเพราะขาดขาดการส่งเสริมนะฮะ ความรู้แน่นนะครับ วิธีการถูกต้อง แต่การส่งเสริมการขาย ค่านิยมความเชื่อนะครับยังขาดอยู่นะครับ ยังต้องส่งเสริมอยู่ว่าทำไมต้องกินเกษตรอินทรีย์ ทำไมต้องบริโภคเกษตรอินทรีย์ทำไมต้องส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ คือการสร้างคนของชาติในอนาคตนะครับ ให้ไม่เจ็บไม่ป่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือผมถือว่าเอ่อเป็นสิ่งเสริมนะฮะก็คือ สวยด้วยกินได้นะครับผักสวนครัวโลกกินได้นะครับอันนี้ก็คือสวยด้วยกินได้นะครับ แต่นี้กินไม่ได้นะครับสวยอยู่ตรงนี้นะครับแต่กินได้อยู่ตรงนี้นะครับ แกก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับเลี้ยงทุกอย่างที่ ที่ใช้ได้นะครับวันหนึ่งก็แทบไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะครับ คือที่จ่ายไปก็คือเงินที่ได้มานะครับพยายามทำ พยายามให้เกิดสิ่งนี้นะครับ นี่ก็ เป็นคุณน้าผู้หญิงนะครับ การสร้างชาติต้องสร้างคนด้วยนะครับ ถ้าหากคนที่เดินตามศาสตร์พระราชา ยังต้องทุกข์ยากลำบากอยู่ ก็แปลว่าศาสตร์พระราชายังยังไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จ ในความหมายของคำว่าศาสตร์พระราชานะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หรือเกษตรอินทรีย์ จะต้องไม่ใช่คำว่าทำได้ทำเป็นนะครับ จะต้องเป็นคำว่าศรัทธาเชื่อมั่นในเกษตรอินทรีย์ รู้วัตถุประสงค์เป้าหมายของเกษตรอินทรีย์ว่าเกษตรอินทรีย์คือการส่งเสริมเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต ยี่สิบหรือสามสิบปีข้างหน้า เราจะเลิกใช้ปุ๋ยยาเคมี ตามศาสตร์พระราชา แล้วเราจะใช้วิถีชีวิตพอเพียงตามศาสตร์พระราชา ดังนั้นวันนี้เวลานี้ทุกคนทุกภาคส่วน จะต้องส่งเสริมศาสตร์พระราชา ให้ผู้ที่เดินตามศาสตร์พระราชา มีความมั่นคง ของชีวิตครอบครัวมีความมั่นคงในอนาคตยามที่เขาแก่ตัวเจ็บป่วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์สถิตในหทัยราช ขอพระองค์ทรงสง่างามในใจของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ครับ สวัสดีครับ